สีเสียงมันหวานลอยลอง
โอ้เป็นตลอดบ่หมอลำ
นี่คือเสียงพี่แหลมทอง บอกพี่น้องจำได้บ่
โอ้พี่แหลมท่อง
ฟักใส่ไหมากก็จำได้
โอ้ยผู้เคยส้มติดต่อคง
เดี๋ยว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 มันเป็นอหย่างโอ้ยเนี่ย
ศิลศิลศิลประกอบ
ศีล โอ้โอ้เอาว่าไป
น้ำท่วมเชียงใหม่ย้อนพ่อแหลมไปเด้เชียงรายพัดไปกับพ่อแหลมไปเด้
เนี่ย
ไฟขาด
เป็นอย่างคือวางกัน
นี่สังเกตสังเกต
ขาด
น้ำล้นไฟ เอาโอ้ย
โอ้ยผู้เคยส้มติดต่อคงจะพ่อจะได้แหลมท่องน้อยคอยผู้เดิมผู้ฟัง
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่าแหลมท่องหน่อยก็
น้อย
แหลมท่องเผาแหลมท่องเผา
ได้กี่คลิปแล้ว
เอาอ่ะ
เออเผาเผา
ท้องน้อยละท้องน้อยถึงแล้ว
อ้าวคงจะพ่อจะได้แหลมท่องเท่าดอกโพเดียว
ยังสีคืออยู่
คืออยู่คือ
เอาแหลมท้องน้อยนั่นแหละถึงแล้วก่อนล่ำดิ
ตั้งแต่ก่อนนั้นก็เริ่มตั้งคณะเสียงอีสาน
โอ้ยเบิ่งในป้ายคณะเขาพุ่น
กูบ่ได้ว่ากูจังไปกูเว่าประวัติให้เพื่อนฟัง
กำลังสิมากำลังสิ
ไผก็ฮู้ว่ากูอยู่เสียงอีสานกูมาอยู่นี่
เออ เอา
ที่
เว่าต่อพอเว่าต่อจะไปซ่ามันบ่เต็มบาทตัว
เอาละสิไม่มีอารมณ์เห็นหยังเดี๋ยวนี้
เออ
ไผเอิ้นหยังมาเงินเอิ้น
นี่ เจ็บตัว
นั่น
โอ้เขาจะมากินมาทานน้ำ
กินท่านแม่มกูว่าได้ตาย โอ้ยถ้าผลงานข้าคณะได้หักหอมทอมเลี้ยง
เออ
แต่สื่อเสียงบ่ทันรุง แต่ขาต้อบ่ทันสูง จนกรุงพอมีสื่อ
มาทางนี้นะพ่อมาทางนี้นะนี่นี่นี่พ่อพ่อพ่อ
มาอะไรอะไรจิบ
พวกพี่น้องเคยจำจือพวกแฟนๆเคยยกย่องแหลมท้องเยี่ยมยอดนิยม
นี่นี่นี่ มันบ่เจือนบ่เจือน ทั้งรุ่นเจือน
ใกล้เดียวกันตัวนี้มันมีเงินดอกพวกนี้
ว่าอยู่
พี่แหลมทองหรือว่าพี่แฮม
โอ้ยบอกว่าจะมาพี่จะมาพี่พี่จะมีแม่ขอเยี่ยงสิบ่เปียผุดที่
ก่อนละก่อนละ
ลูกผู้ใดลูกผู้ใดมันก็เอาดูแต่ลูกไผเนี่ย
ลูกนวลสะอาด ยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนแฟนจมถามหาความเมตตาของแฟนแฟนต่างแดนยังไหลล้น
โอ้สมาคือเถอะ
ในกระมนยังปืมบอกขอลืมเอ้ยพระคุณเนอทาน
โอ้ยล่ำมวนตัว ปีนี้เจ็ดสิบหกแล้วเด้
อยากกูได้เมียนฉี่หมาล่ำอยู่นี่
นำเสนอผลงานมาประสานให้พี่น้องแหลมทองพร้อมขอบพระคุณเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ้ยโอ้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 จำเริญเด้อ
โอ้ยบ่มัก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 สังวาส
ล่ำล่ำดีเด้มาล่ำแหลมท่องแหลมท่องน้อย แม่นบ่แหลม
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
โอ้
ฮะ
พูดพูดพูดเอาเงิน
มามาเล่นงานนี่ท่านสมัยเนาะสู
นะ
มาเล่นอยู่นี่ท่านสมัยเนาะ
ท่านสมัยแบบไหน
ผู้ใดมาใจดีเอารถมาให้คนขี่ใส่เลย
ใส่
ยอดด้วย
เอารถห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ตั้งผู้จัดกันเนาะ ผู้จัดเออ
เจ้าย่างขึ้นไปหันจะเสียเงินรถได้แบบสิบบาท
บอก
มันแมวของมัน
ฮะ
แมวของมันรถ
แนวอย่าง
เอารับตาเบอร์เอา
มันเกิดมา เกิดมาในนี่โดยเฉพาะ
ให้เบอร์รับมันยังเบาๆดู
เขาบ่มักเขาบ่มักสังสังวาสนี่เขาบ่มัก
มาสวัสดี
เขามักสังวาส
เอาของอะไรของมัน
แล้วเวลานี้เด้อคุณพ่อ
เวลาได้
เวลานี้ละ
ว่า
พ่อให้ยังเดี๋ยวนี้
อ่ะเอา
แล้วเวลาเนี่ยเป็นไงว่าว่าให้ฟังหน่อยหน่อยหนึงเอา
เฮ็ดคือบักจ้อยคือตีกันอะบักจ้อยนั่นไหมบักจ้อยยังก็
เออ
เอาเฝ้าล่ำเถอะ
ไอ้จ้อยจีรี่
มึงอย่าให้คนโคราชไปล่ำได้นี่
เฮ็ดจ้อยจีรี่เบิ่ง
แล้วเวลานี้เด้อคุณพ่อ และขอเปิดเผยเฉลยแจ้งตามบทลำนำแสดงนิทานเข้าพุทธวา
เออ
และบทสำนวน พอสมบัติพิราจันทร์
เกี่ยวกันยังบัด
น้ำปากกา
นี่ดิ สมบัติพิลาจันทร์ เกิดวันที่ 5 สิงหาคม
อ้าว
ปีพุทธศักราช 2492
เกิดเกิดเป็นธรรมชาติอ่ะ เออ มรณะ
มรณะยัง
เออ
เกิดที่บ้านโคกปะกุงตำบลหนองเรือ
ครับผม
อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ขอกลับเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยืนไว้อะไรหนึ่งนาที
บ้าน มันตัวมันออก
เราบ่ทันได้ตาย
เอาเว่าที่ไปที่มาให้ฟังว่าสมบัติพิลาจันทร์พ่อสมบัติพิลา
แล้วแมวเอ้ยแมวเมาไปหลายสันมาคิดเห็นหน้า
เอาแล้ว
แม่อีเวอร์ผู้เพิ่นมรณาตายไป
เดี๋ยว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  พ่อพ่อ
มือว่านหมูเด้งมือนี่ไปมาเอีก
โอ้มือวานหมูมือวานหมูเด้งมือนี่โจเด้งคือสุดยอดแต่ว่า
เฮ้ย มันบ่เป็นลูกชิ้นเพราะจะว่าโจเด้งเลย
บอกเอาโมเมน
อะ
หัวหน้าโจแล้วเด้งอยู่พุ่น เออ
กับแม่นแล้ว
เบอร์ ขนาด
ถ้าเป็นถ้าเป็นหนายายแหลมนี่ให้แล้วรถนี่
เออ
เออเอา
เจ้าหน้าพญาแหลมใส่กระสิคือเลยน่ะ
เอานาเอานาพ่อใหญ่แหลมใช้ลองเบิ่งดู
โอ้โห
เอาว่าต่อบางหนึ่งเว่าประวัติสู่ฟัง
ระบบสำนวน พอสมบัติพิราจันเนือ
ห่วย
น้ำปากกา พอแหลมทองบอกไว้แล้วผู้ยังก่อนละได้มาแปลวเออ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 พรสำนวน
ตัวละร้อยตัวละร้อยเกือบมันใจขาดเนาะอีปอบ
พี่น้องเอ๋ยเวอร์สเตอร์ลูด
โอ้ยเนาะ
เอา
อันเสียงท่องตัว
ข้อข้อประทันหอนข้อประทันหอน
รูดก็รูดอีหลีไหม
เวอร์สเตอร์ลูด
เออ
ลูกชายพ่อเด้อใหญ่บวนน้องคนหนึ่งพ่อสอนสาว
โอ้ลูกพี่น้องผู้นง
เอาแน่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 ล่ำล่ำเลยก่อนแล้ว
เออ
แล้วตกถึงข้าวซาตาตกได้ ยกมือ โอ้โอยอาวอนโอ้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 
ยกมือว่าลาแล้ว
และเรื่องของตกก็ห่างๆหอบสาดยางย้ำฝนตกบ่ทันตายพ่อป่าลงหน้าลูกได้หวนหนเอ้ยคือคนบา ก็ว่าเป็นว่า
เสียงดีเว้ย
อันนี้ก่อนล่ำกินตลาดสีดาเนี่ย
หน้าตาโตนี่เป็นจะไปตีมวย
เอาเสียงดีก็จะไปตีมวย
เอาขันว่าจังซี่คำมอนไว้มาขับแบคโคที่สนองสัน
พอพอ
นะ
คอยอยากได้ยินเจ้าล่ำไหม
เออโคราช
เอามันคือว่าแต่
เออล่ำแบบ
เพื่อน
คนนี้ลำ
แบบตุ๊ก
ลำ
โคราชได้เนี่ย
ลำแบบ
เออ
คนโคราชได้ดิ
สำเนียงโคราช
ล่ำแบบว่าให้ให้ได้เลี้ยวหูฟังอย่างสิ
ลำให้เพิ่นฟังลำให้เพิ่นฟัง
อันแม่นขี้ข่อยบ่ล่ะขี้นี่
ลำแบบโคราช
แม้นกับขี้นี่แหละเอา
ไอ้ขี้ขอนแก่นขี้ขอนแก่นขี้ขอนแก่นเลยครับ
มาฟังเสียงเสียงโคราช เอาฮะ
สูงเลยสูงเลยเออ
อาจารย์หยุงขี้ลำขอนแก่นเนี่ยเราจะมาโคราชสีลำขอนแก่น
เนี่ยเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
พี่น้องเอ้ยมาฟังคนโคราชสิล่ำมาเนี่ย
ละแฟนแฟนเอ๋ย
โอ้
ขั้นแม่นดวงบักคำมอดมันดังน้ำหมูได้นอ
โอ้โห
ละขึ้นยากเด้ยานบ่เป็นตาอยู่ยางไปใส่คนสิห่มลุ่มล้อมโอ้มันไปยังไงบัด
กับตัวล่ำทำนองกาลสินธุ์มันจะมาสิมาล่ำเนี่ย
บ่
ลำใส่ไหมบัด
เอาก็ลำใส่ไม้หรือว่าว่าลำใส่แก้น
บ่ห่วงแค้นห่วงปี
แค้นขอนแก่น
บ่อุ้ยอุ้ยพ่อพ่อเดี๋ยวจะเฝ้า
ไม่หยัง
อย่าปากอย่าปาก
ไม่หยัง
เห็บเห็บ
เฮบบ้าดิ
นี่ยังอ่ะ
เฮ็ดแม่มึงที
นี่ยังอ่ะ
ที่เมียงมัน
ขี่แมงวันยังทำในโปรตีนบุเนาะ
แมงวันตัวร้ายมันจะกล้าไปฉี่สนาพญาแหลม
หัวเห็นหยังเสียอำใช่รถแห่เออ
และแมวเอ้ยแมว
แม่
มันอยู่ใกล้ฝรั่ง
เออเออ
แมวว่าแม่นพ่อ
เอาฟังฟังเดี๋ยวผู้สิเอาเอาจบไปก่อนมาหนึ่ง
มันประจบแล้วแม่นบ่นี่
นี่ แมน
แม่นอันนี้ถึงเลยล่ะ
โอ้ยแต่เดี๋ยวจะคอยหาเสียงยากกันดอกเดียว
อาจารย์
จัก
จักละฮะ
คนโคราชเนาะสู
เดี๋ยว ถ้าจะสั่นพาลำข้าวมาฟังน้องไส้ข่อยในล่ำมาเนี่ย
คนโคราชมา เนี่ย
เออ
มันเอาหมองไหนลำ
น้องไส้
โอ้ปอบมึงเอ้ยเป็นตาหายใจยิ้มแล้วสูมายืนใกล้กูอึดอัดรถ
เอายิ้มล่ะยิ้มยิ้มสาวๆ อยู่หน้าเวที
ของบทตัดสินแตกตัวก็จะเป็นอย่างน้ำเสนอกันเนาะ
โปรยยิ้มโปรยยิ้ม
อันนี้ยิ้มแบบอายุ 18 ปีที่กำลังประกวดที่กำลังมีความรัก
โอ้โห นี่สิบแปดปีนะ
ดูดูรอยยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มแบบอายุสัก 30นะ
โอ้โห หวานเยิ้ม
อายุหนุ่มใหญ่สัก 60อ่ะ
เอาเอา
ยิ้มแบบเจ็ดสิบเลยค่ะ
ยิ้ม 70 เลย
ว้าว
ยิ้มแปดสิบค่ะ
โอ้โห
เก้าสิบจ้ะ
เอาอะไร
เดี๋ยวยิ้มแบบแปดสิบให้อุ้งหญิงเบิ่งด้วย
โอ้ย กูได้เปิดเศร้าเนาะ
ปึ๊บนี่
โอ้ยคนยัง
เอาเตือนพี่น้องที่มีมีมีคันด้วยนะจ๊ะใครที่มีท้องมีคัน
ฮะ เอาทำไมล่ะ
เอามือลูบท้องไว้น้ำในเด้อ
เป็นอย่าง
ลูกออกมาจะหนาคือไอ้เฮียนี่นะจะบาย
ฝากบอกสาวๆหน่อย
บอกเขาไป
ไม่ต้องมองหน้าผม
ทำไมเหรอ
ทำไม
ผมมีเมียแล้วครับ
โอ้โทษที
โอ้ยผัวอีแขกเอ้ย
โอ้โห
เอาอีแขกกับเมียมันสิ
เนี่ยมัน
อ้าว มึงเคย
บ่แม่นเมียมันบ่แม่นเมียมัน
ไหน
อย่าง
แม่มันนี่แขก
เอาคือว่าแม่
เอาดูดนมซุมือเลย
พ่อ พ่อ
จ้ะ
สนใจพี่ยาวเนี่ย
โอ้สนใจพี่เงาเนี่ยปล่อยว่าพี่
เออ ลืมเลย
พาเล่นเกมเนี่ยจ้า
ป้าเดี๋ยว ซื้ออย่างก็ซื้อเหย้า
แม่เวอร์
เหย้าจะเลยจะมาสั่นเนี่ย
มันเงา
อย่าไปหาว่ามันมันมีธุรกิจของเจ้าของแน่น่ะ
มึงคือบอกว่าคันว่าพ่อแหลมมาวางสั่นเด้
เดี๋ยว
นะเจ้าของร้านขนมครกคนนั้นน่ะ
คือว่าเจ้าของ
นี่นะ